ค่ะช่วงเปิดโต๊ะคุยนะคะ วันนี้ค่ะเราก็ได้เชิญนักแสดงน้องใหม่นะคะที่เพิ่งมาร่วมงานนะคะกับละครซีรีส์ที่มีอายุวัยรุ่นมากเลยค่ะ <laughs> ครบ 18 ปีแล้วนะคะสำหรับ <laughs> ละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ทางช่อง 3 นี่แหละค่ะ
ค่ะก็จะเป็นนักแสดงรุ่นใหม่แล้วก็เป็นเซตใหม่ด้วยนะคะที่จะมาสร้างความสนุกสนานก็คือฟลุตโรเจอร์ฟิล์มแล้วก็พายอาร์นะคะอย่าลืมค่ะฝากคำถามนะคะอยากจะถามอะไรพวกเขาหรือว่าสามารถชมกันได้ใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Facebook Live ของโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะก่อนจะไปพูดคุยกันค่ะไปชม VTR กันก่อนเลยค่ะ
อืม
น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ละครซีรีส์เรื่องราวของกลุ่มเพื่อนในวัยหัวเลี้ยวหัวต่อของชีวิตเน้นที่ความรักความผูกพันระหว่างเพื่อนที่จะต้องช่วยกันประคับประคองทั้งเรื่องการเรียนเรื่องชีวิตและมีการจำลองสถานการณ์ที่กำลังเป็นประเด็นในสังคมผลงานของค่ายบอร์ดคาสต์ออกอากาศทางช่อง 3 มาแล้ว 18 ปีและกำลังจะเปิดตัวเจเนอเรชันใหม่ 4 คนด้วยกันฟลุตชินภัทรกิติชัยวรางกูลอายุ 16 ปีที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเพราะเข้าวงการมาตั้งแต่ยังเด็กรับบทเป็นฟลุตตรงกับชื่อเล่นจริงๆ คาแรคเตอร์เป็นหนุ่มน้อยขี้เล่นน่ารักอัธยาศัยดีเข้าได้กับทุกคน
ผมสอบ Xnet ผ่านพี่ เกือบตกแล้วพี่ โชคดีได้ 50 คะแนนไปดี
โรเจอร์อชิรวิทย์สุภาวิตาอายุ 19 ปีประเดิมซีรีส์เรื่องนี้เป็นผลงานการแสดงเรื่องแรกรับบทเป็นแดนหนุ่มหล่อเลือกได้เจ้าเล่ห์มีเสน่ห์แพรวๆ
ให้ตายพี่ พี่นั่นแหละทำผมเสียทรงหมดเลยเนี่ย
ฟิล์มณัฐกวีบุญประเสริฐอายุ 21 ปีซีรีส์น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์เป็นผลงานละครเต็มตัวเรื่องแรกรับบทเป็นฟิล์มตามชื่อเล่นจริงๆเป็นสายบู๊ห้าวลุยเป็นคู่อริกับปราบภัย พายอาพันนินชาญมนูนอายุ 18 ปีเคยผ่านการแสดงมาบ้างแล้วรับบทเป็นสีน้ำน่ารักสดใสมั่นใจในตัวเอง
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ใช่เด็กเส้น แล้วถ้าได้เป็นประธานจริงๆอ่ะก็จะสร้างหลังคาให้โรงเรียน
โดยทั้ง 4 จะทยอยปรากฏตัวในซีรีส์น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์เริ่มวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคมนี้เวลา 9:15 น.ทางช่อง 3 และ 33
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาเปิดตัวแนะนำค่ะนักแสดงน้องใหม่นะคะจากละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ค่ะเปิดตัวทีเดียวเลยค่ะ4คนด้วยกันนะคะเริ่มจากน้องฟลุตก่อนสวัสดีค่ะน้องฟลุต
สวัสดีน้องฟลุตค่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องพาย
สวัส
ะ
อา
ดีครับ
พายอา
น้องโรเจอร์แล้วก็
โรเจอร์แล้วก็ฟิล์ม
ฟิล์ม
ค่ะฟิล์มค่ะเนี่ยรุ่นเดียวกันเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ ดูหน้าตาแบบว่าเหมือนกันเลยอ่ะเท่ากันเลยนะคะ
ค่ะ
เข้ากันเลย
เมื่อวานนี้ค่ะเราได้แนะนำไป2คนด้วยกันนะคะก็คือน้องฟลุตกับโร
ครับ
โรเจอร์ค่ะ
เจอร์นะคะ วันนี้เราก็เลยเชิญมาครบเลย4คนด้วยกันนะคะฟลุตเอง
ครับผม
หน้าตาคุ้นๆกันไหมคะ
เห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆ
ฟลุตเข้าวงการตั้งแต่กี่ขวบลูก
ถ้าเอาแบบตั้งแต่ชิ้นแรกเลยประมาณ2ขวบครับ
2 ขวบ
ตอนนี้อายุ
15ครับ
15 แล้วเป็นนายแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นนายแล้วคือที่ผ่านมาก็จะเห็นเขาเล่นเป็นบทนักแสดงเด็กมาตลอด
เออ ค่ะ
พอมาในเรื่องนี้น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์เป็นวัยรุ่น
เออ
เป็นยังไงคะการแสดงมันต้องแบบปรับยังไงบ้าง
ก็
ก็ปกติผมจะเล่นบทเด็กมาตลอดนะครับผมพอมาเป็นวัยรุ่นเนี่ยช่วงแรกเราอาจจะยังไม่เคยชิน
อืม
ก็อาจจะมีแบบไปเวิร์กช็อปหรือว่าไปเรียนการแสดงบ้างเพื่อให้ปรับให้เข้ากับบทได้มากขึ้นครับ
ใช่ค่ะเพราะเขาบอกว่ามันถึงช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแบบเสียงเราเอยอะไรเอยมันเหมือนกับว่า
เออ
มันจะบังคับยากไปหมดเลยครับ
ใช่ไหมคะมันก็เลยเหมือนกับเป็นนักแสดงน้องใหม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ ครับผม
เหมือนทิ้งไปเลยวัยเด็กตรงนั้นที่เข้ามาไม่นับเลย
ใช่ครับเหมือนเริ่มใหม่อีกทีนึงครับ
เหมือนเริ่มพอๆกับน้องใหม่เหล่านี้เลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
พายอาล่ะคะ วิธีเข้าหรือว่าใครหรือว่าสนใจยังไงเข้าสู่วงการบันเทิงคะ
ก็เข้ามาประมาณ3ปีแล้วค่ะตั้งแต่ 15
อืม
อืม
มีผลงานละครมาประมาณ2-3เรื่องค่ะแต่
อ๋อ
ค่ะ
ว่า
ค่ะ
ก็สำหรับเรื่องใหม่นี่ character ก็จะเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกัน
อืมมันต่างหรือเหมือนกับเรายังไงบ้าง
ค่ะ
ต่างค่ะเพราะว่าเหมือนอย่างเรื่องอื่นๆหนูจะเป็น character ที่คล้ายตัวเองก็จะเป็นแบบสดใสร่าเริงแต่ว่าอย่างเรื่องใหม่เนี่ยจะเป็นคนแบบอารมณ์รุนแรงนิดนึงฉุนเฉียวง่าย
อ่า อ๋อมั่นใจในตัวเอง
ใช่ค่ะใช่
ในความคิดของตัวเองใช่
ค่ะ
ใช่
ไหม
ค่ะแล้วเข้าสู่วงการยังไงคะ
เหมือนมีพี่ที่รู้จักเขาเรียกไป cast อะค่ะแล้วก็ได้อันนั้นเรื่องแรกเลย
อ๋อ อ๋อ แล้วส่วนตัวชอบไหมคะชอบการแสดงไหมคะ
ก็ชอบเหมือนกันค่ะแล้วก็ชอบพวกดนตรีด้วยค่ะ
ชอบ อ๋อชอบการแสดง
เล่นดนตรีได้ไหม
เล่นได้ค่ะ
เล่นอะไรเอ่ย
<laughs> เล่นเปียโนกีตาร์ค่ะ
โอ้ร้องเพลงเหรอคะ
ก็พอได้ค่ะ
นี่
<laughs> เดี๋ยววันหลังจะได้ไปให้โชว์แบบว่าเล่นเปียโนเนี่ยนะคะ
นะ
อา
ค่ะ
โรเจอร์ค่ะ
โรเจอร์ค่ะ
ของเจ๊ครับ
ค่ะเป็นลูกครึ่งไหม
ค่ะ
ไม่ใช่ครับก็
ไม่ใช่ลูกครึ่งแต่ว่าชื่อโรเจอร์นะ
ใช่ครับ
อุ๊ยแต่หน้าเหมือนลูกครึ่งหน้าเหมือนนะ
แต่ว่าหน้าคล้ายอยู่นะ เป็น
<laughs>
เออ
หนุ่มเจ้าเสน่ห์คือในเรื่องเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์เจ้าเล่ห์อย่างนี้เล่นยากไหมคะ
ก็เล่นยากอยู่นะครับเพราะว่าแบบตัวจริงก็ไม่ได้เจ้าเสน่ห์ไม่ได้เจ้าเล่ห์อะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็ขี้อายด้วยครับ
อืม ขี้อาย
นี่คือตัวจริงขี้อายเหรอคะ
ก็ ครับก็นิดนึงครับ
เออ
ก็บทค่อนข้างไกลตัวนิดนึงครับก็
เป็นผลงานแสดงเรื่องแรกของเราด้วยเป็นยังไง
ใช่ครับ ก็ดีใจครับที่มีโอกาสได้มาแสดงน้องใหม่ด้วย
ค่ะ
ค่ะแล้วพอมาเล่นแล้วมันยากไหม
แล้วมีวิ เออ
ก็ยากนะครับตื่นเต้นด้วยครับแล้วก็แบบไม่เคยมาแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม
คืออยากรู้ว่าเวลาเราขี้อายอะแล้วเราจะแก้นิสัยขี้อายยังไงอะเวลาเรามาแสดงเพราะเราต้องแสดงเป็นคนอื่นแล้วก็จะมีคนอื่นเนี่ยคอยมองดูเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องแบบกล้าแสดงออกอะครับก็แบบ <laughs> ไม่ต้องไปสนรอบข้างอะครับก็ทำไปเลยทำให้เต็มที่
เหรอคะ
เพราะว่าโรเจอร์นี่เข้าฉากแล้วนะแล้วก็แสดงได้ก็ดูกลุ้มกลิ่มดีนะ
ครับ
เออ
ดูเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์นะ
ครับ
ตอนนั้นนึกยังไงอยู่แบบตอนต้องแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ก็เราต้องเชื่อใน character ของตัวละครนะครับต้องเชื่อเข้าไปค่รับ
นี ค่ะ
ค่ะ
ฟิล์มบ้าง
ครับผม
ฟิล์มเขาจะเห็นว่าเขาเป็นสายบู๊
ครับผมสายบู๊ครับ
เป็นสายบู๊เป็นสายแบบว่าใช้แรงใช่ไหมคะต้องทำการบ้านยังไงกับบทนี้บ้างหรือว่ามันใกล้ตัวเรา
ครับ มันก็ ไม่ใกล้ไม่ไกลครับ
ค่ะ
ก็มีความแบบก็เคยแบบอะไรอย่างงี้มาบ้างครับแบบ
อะไรอย่างนี้คือยังไง action เอา action
action อะไรอย่างงี้ <laughs> ก็ ก็ ก็ถามว่าทำการบ้านยังไงฮะก็ เคยเรียน ก็แบบมีการเวิร์กช็อปก่อนที่จะ
อืม
มาแสดงครับ
อย่างนี้ทุกคนต้องเวิร์กช็อปหรือว่าเรียนการแสดงกันมาทั้งหมดเลยไหมคะ
ค่ะ
ค่ะก็มี
ครับเรียน
ใช่
เรียนการแสดง
เออ
อืมค่ะการมาเป็น นักแสดงเนี่ยนะคะเรามีวิธีการแบบทำยังไงการเรียนรู้งานการร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีไหมคะเผื่อว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่กำลังชมอยู่เนี่ยนะคะเชื่อว่าหลายๆท่านค่ะก็อยากจะมาเป็นแบบนักแสดงมีความชอบอะไรแบบเนี้ยนะคะ
เออ
ฟิล์มก่อนแล้วกัน
ครับผมก็
อยากเข้าวงการอะต้องทำยังไงบ้าง
อยากเข้าวงการ ก็ต้องทำตัวเองแบบให้พร้อมอะครับ
เออ
ใน
ยัง
ยังไง
ทุกด้านตั้งแต่
ไงบ้าง
ร่างกายแล้วก็แบบเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็การแสดงด้วยครับ
เออแล้ว
ครับผม
ค่ะ
ของฟิล์มเตรียมพร้อมยังไงเอารูปร่างหน้าตาของเราโอเคอยู่แล้วดีอยู่แล้วต้องไปเสริมเติมแต่งยังไงบ้างไหม
ก็เป็นการเรื่องของการออกกำลังกายครับผม
อืม
อื
เป็นหลักครับ
มค่ะ ค่ะค่ะแล้วตอนแรกนี้ล่ะคะที่เราจะได้ชมกันในวันเสาร์นี้นะคะก็มีการเปิดตัว2คนก่อนใช่ไหมคะ
ครับครับ ใช่ครับ
ฟลุตกับโรเจอร์
โรเจอร์ครับ
นะคะ เรื่องตอนนี้เนี่ยเราแสดงยังไงเนื้อหาเรื่องราวคะ
ก็ชื่อตอนว่าคำตอบที่ถูก
ใช่
ใช่ครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ อาจารย์ที่ออกข้อสอบแบบไม่ดีแบบออกผิดอะไรเงี้ยครับทำให้เด็กต้องมีปัญหา ซึ่งเรื่องราวก็จะเป็นเหมือน
วันนี้สะท้อนสังคมเลยนะ
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เขาจะมีเรื่องราวของ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในสังคมอยู่ตลอดนะ
ใช่ครับผมก็ต้องดูครับว่าแบบถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นมาแล้วว่าจริง ๆ แล้วอาจารย์เผ่ากฎที่พี่แจ็คเล่นนะครับ จะทำยังไง
อ่า
ก็จะเป็นเรื่องราวของพี่โรเจอร์กับผมในตอนแรกครับ
อ่า
ค่ะ ค่ะบทยังไงนะคะทำไมนะคะของโรเจอร์
ก็แบบสอบมาสอบอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจารย์เขาออกข้อสอบผิดอะไรเงี้ยครับ
แล้วเราทำถูกไหม
ก็จริงๆของผมถูกอะไรเงี้ยแต่ของฟุตผิดอะไรก็ใช่
แต่เฉลยไม่ได้เฉลย <laughs> รู้เลยครับถ้าเฉลย
แต่ว่าของพายอากับของฟิล์มก็จะทยอยออกกันมาใช่ไหมคะ
ยออกไป
นี่ไงนักแสดงน้องใหม่ถามแล้วก็ตอบหมดไง
เกือบแล้ว
ต้องให้รุ่นพี่เขาแนะนำนี่เขารู้อยู่มาที่คำถามใน
เกือบแล้ว ครับ
Facebook Live ของเรากันหน่อยค่ะถามว่าคิดว่านิสัยของตัวเองตรงกับนิสัยของตัวละครตรงไหนบ้าง ยากไหม
โอ้ของฟลุตน่าจะตรงสุด
เฮ้ยพี่ ก็ของผมในเรื่องจะเป็นแบบคนใสๆนะครับผมแต่ว่าจริงๆในชีวิตจริงผม ก็ค่อนข้างใสครับ
เออ
แต่ว่าก็อาจจะไม่ขนาดในเรื่องครับผมแต่ว่าพอมาเล่นก็ไม่ได้ยากเกินตัวเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
แต่พูดจริงนะฟลุตอยู่ในวงการมา15ปีใช่ไหมคะ
โอ้โห
13ครับ
13 ปีอยู่มานานกว่าพี่อีกค่ะพูดเลย
13 แต่เขาใสนะ
เออ
เขาใสจริงๆยังใสอยู่เพราะเราเห็นตั้งแต่เด็ก
เขายังไม่เปิดก็ได้มั้งคะ
ฮะยังไม่เปิดเลยคะ
อาจจะไม่เปิดหรือเปล่าต้องถามต้อง
หรือว่าเป็นการแสด
เออ
ใสจริงครับ
งใส
ของพายอาเหมือนไหมเหมือน
ของหนูอาจจะแบบเป็น มั่นใจในความคิดตัวเองอะไรเงี้ยตัวจริงหนูก็อาจจะเป็นนิดนึง
เป็นนิดนึงมั่นใจ
ไม่เจนนี้ก็ต้องมั่นใจนะเด็กเจนนี้มั่นใจ
อะไร
ค่ะของโรเจอร์เหมือนตรงไหน
ของเจอก็ไม่เหมือนเลยนะครับแบบแต่ในเรื่องเขาแบบ เจ้าชู้อะไรเงี้ยหว่านเสน่ห์สาวไปทั่วอะไรเงี้ยครับตัวจริงก็แบบรักเดียวใจเดียวครับ
อ่า นี่ขี้อายด้วย
ไม่ค่อยแบบใช่ครับ
อาฟิล์ม
ของผมก็จะเป็นในเรื่องของการออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับชอบรักสุขภาพอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ แข็งแรงแข็งแรงนะ
อ่าสตรองครับ
ค่ะ
สตรอง
นะขอถามนิดนึงว่าระหว่าง เวลใช่ไหมคะกับเบลเยียม
เฮ้ย
เชียร์ทีมไหนเชียร์ทีมไหน
<laughs> นี่เป็นคำถามที่แบบว่าไม่เข้าพวกอะไรเลยนะอยู่ๆก็ถามขึ้นมา
อยู่ๆอยาก
ครับผม
ก็อยากถาม
ถาม
เวลกับเบลเยียมนะครับผม
ค่ะ
จากที่ผมมีประสบการณ์ดูบอลมานะฮะ <laughs> ส่วนตัวผมเชียร์เวลครับผมเพราะว่าผมชอบแกเรตเบลครับผม
อุ้ย อ๋อ
ใช่กับแรมซี่ครับ แต่ว่าเบลเยียม
นี่
ก็น่ากลัวเหมือนกันแต่ผมเชียร์เวลครับ
เชียร์เวลนะ
เชียร์เวล
ครับผม
พายอาร์มี
อันนี้
ข้อมูลไหมคะขอผ่านนะ
หนูขอ ยกให้พี่ผู้ชาย
ขอผ่านนะ
สองคนเชียร์ทีมไหน
ของโรเจอร์ก็เวลครับชอบกาเรตเบลเหมือนกันนะครับแบบ
นี
นี่
ติดตามมาแล้วไงครับ
่
จับมือครับผม
ฟิล์ม
เหมือนกันเวลเหมือนกันใช่ครับ
ฟิล์มด้วยเวลหมดเลย
ทีมเดียวกันครับ
ทีมเดียวกัน
ทีม
ครับ
นี่ไม่ใช่เราข้อสอบกันนะ
ดูซิเราเชียร์เบลเยียมกันนะ
เราเชียร์เบลเยียมนะคะ
อ่า
เออ
ก็ลองมาดูผลกันในค่ำคืนนี้ว่าทีมไหนจะชนะกันก็เรียกว่าทายแบบว่าเพื่อจะดูสนุกสนานกันมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับผม
ค่ะ
สำหรับวันเสาร์นี้นะคะ
ครับ
น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ตอน
ครับคำตอบที่ถูกครับ
คำตอบที่ถูกครับ
คำตอบที่ถูกนะคะเวลากี่โมงถึงกี่โมงคะ
ค่ะ
เวลา 9:15 ครับผม ถึง 9:45 ครับ
ก็หลังจากนี้ก็จะได้เจอ4คนนี่แหละค่ะมาสร้างความสนุกสนานให้กับละครเรื่องนี้กันนะคะ
นะ เปิดตัวสองหนุ่ม
ครับผม
สองหนุ่มนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะทยอยเปิดตัวฟิล์มกับไพอาวันนี้เราก็มาแนะนำดาราน้องใหม่จากละครเรื่องน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์กันนะคะเอาละค่ะวันนี้
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยสร้างความสดใสให้กับพี่ๆนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ครับพี่
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ค่ะ